รัฐธรรมนูญเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ติดตามเพราะว่าถือว่าเป็นแผนแม่บทนะครับเป็น
ค่ะ อืม
master plan เป็นแผนแม่บทของการที่เราจะเดินหน้าต่อไปนะครับจะมีการเลือกตั้งไม่มีการเลือกตั้งนะครับวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะเพราะว่าเขาคณะกรรมาธิการร่างเขาร่างเสร็จเรียบร้อยเสนอสปช.หรือว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติพิจารณาโหวตนะครับเรียกว่าจะมีการขานชื่อกันเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
สปช.ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยมีอยู่สองร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะครับเรียกว่าจะมีการขานชื่อไปตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
นี่อย่างนี้เลยนะครับวันพรุ่งนี้ก็ติดตามดูนะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมก็อาจจะได้เห็นว่าเอาบางคน บางคนบอก ไม่อยากจะรับ
อืม
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะบางคนก็ รับไปก่อนถ้ามีปัญหาอะไรไปปรับแก้ทีหลัง
หรือว่าไปประชามติกัน
บางคนก็บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตยดีแล้ว
อืม
ก็จะรับหลักการจะรับร่าง มันก็มีมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสองแบบ
ค่ะ
นะครับแบบหนึ่งก็คือรับถ้ารับคะแนนเสียงเกินใช่ไหมฮะเกินครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะถ้าคะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่งถือว่ารับเนี่ยนะครับ ก็จะไปสู่กระบวนการทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
อืม
นะฮะเรื่องการเลือกตั้งเรื่องอะไรต่างๆทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปประเทศไทยก็จะมีการเลือกตั้งประมาณสักเดือนกันยายนปี
แล้วก็
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แล้ว
ประมาณนั้น
ถ้าไม่รับล่ะ
อาจจะกันยาต้นตุลาก็สุดแท้แต่
ค่ะ
ถ้าไม่รับก็ไปนับเริ่มต้นร่างรัฐธรรมนูญตั้งคณะกรรมาธิการร่างใหม่
โอ้นับหนึ่ง
ตอนนี้ มันก็จะไม่เกิดการเลือกตั้ง ประมาณกลางปีห้าเก้าสิ
ก็จะเลยไปปีหกศูนย์นู่น
ก็จะเลยไปปีหกสิบ
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีอยากอยู่ไม่ได้อยากอยู่ก็แล้วแต่แต่อาจจะได้อยู่ ต่อไปจนถึงกระทั่งปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับถึงจะมีการและก็ไม่รู้อีกว่าร่างแล้วจะ ผ่านหรือเปล่าในในในรอบต่อไปสมมติอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นแบบนี้คนที่ไม่เห็นด้วยอย่างเช่นคุณบุญเลิศคชายุทธเดชอย่างเงี้ยครับเป็นสปชท่านหนึ่งก็บอกว่ายืนยันว่าตัวเองจะไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับอยากจะให้ทุกอย่างมันมันปรับปรุงดีซะก่อนนะแล้วค่อยว่ากันไปนี่นี่
อืม
คุณบุญเลิศนะครับก็เป็นสปชสาย มาจากทางด้านของสื่อนะฮะ
อืม
บอกว่าไม่รับนะครับขณะที่บางท่านนะฮะก็อย่างคุณอลงกรณ์พลบุตรเนี่ยก็ ก็บอกว่าการลงมติรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะมีขึ้นเนี่ยนะครับขอยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะแล้วทุกคนมีอิสระ
อืม
แล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้มีการว่าใครมาล็อบบี้หรืออะไรยังไงทุกคนมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง
อืม ค่ะ
นะครับ
เออ คุณนิมิตสุทธิไตรสปชจากอุบลก็เห็นเหมือนกันนะคะว่าทุกคนก็จะทำหน้าที่เป็นอิสระนะคะจนกว่าจะหมดวาระนะคะ
อืม อืม
เออแต่ว่าพูดถึง
ครับ
ท่านอื่นๆแหมทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะคะแนวโน้มตอนนี้เราไปไล่เรียงเช็คเสียงกันแล้วเนี่ยนะคะก็เนี่ยค่ะทางสำนักข่าวไทยเขาประมวลภาพมาให้ดูนะคะ
ครับ
ว่าตอนนี้มีแนวโน้ม ว่าจะมีคนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคน นะคะ
เหรอเอาเยอะกว่าสิ
ค่ะ ก็เยอะนะ
มีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ไป ไปไปมามาเยอะอย่างนั้นได้ยังไงก็ไม่ทราบนะคะ
เอ อ
โดยในส่วนนี้จะเป็นสปช.สายสายจังหวัดสายท้องถิ่นแล้วก็สายวิชาการจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งเสียงที่ไม่รับตอนนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน
ครับ อืม ครับ
กับคนที่จะโหวตรับนะคะแต่ว่าในส่วนที่จะโหวตรับตอนแรกเด็กเขาบอกว่ามีประมาณร้อยเสียงใช่ไหมคะเนี่ย
อ่าแต่ก็อาจจะมีตัวแปร
ค่ะก็ เป็นตัวแปรเพราะว่าถ้ารวมกัน
เพราะว่าในกลุ่มที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นทหารตำรวจนะครับเป็นข้าราชการเป็นอะไรอย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณ
เดี๋ยว มียศดำหน้าแหละ
ยี่สิบสามสิบ ท่านใช่ไหม
อืม
คือก็ ถ้าหักชนะกันนะ คอการเมืองเขาก็บอกว่าชนะกันเนี่ยอาจจะไม่เกินยี่สิบกว่าเสียง นะครับอ้าวก็ติดตามดูกันแล้วกันฮะท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องของสปช.ทุกๆท่านที่จะทำหน้าที่แบบที่ท่านนายกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ